เอามาพี่ปารีบมามา
ไปไหนแบนเหรอ
บินละ
โดนแบนเหรอ
มามา
อืมไม่ไม่ใช่
แป๊บนึง
ทวิตอะ
ขอขอปรับวีซิงก่อน
อืม
เรียบร้อย ช่องไม่มีติ๊กถูกนะ
ควายเหรอน้อง
บินเหรอราม
ไปต่อหน้ากูเลยนะ
อืมบอลเมื่อกี้
ปวดหัวเลยสัตว์
ต้องไปทำติ๊กถูกเลยพี่เป็น
บอกให้มันรีบส่งติ๊กถูกอะไปคนติดตามมันหมื่นกว่าแล้วนี่ได้แล้วนี่
ไม่มี
เออ
ถ้ามันรีบทำติ๊กถูกด่วนเลยเฮ้ยเจสเจสเจสมึงไปสอนไอ้บอลทำติ๊กถูกดิ
พี่ราม
บอลบอลมึงบอกเรียกบอลเข้าเทสอะมึงเรียกบอลเข้าเทสอะ
ว่าเรียกตรงไหนวะ
พี่พี่พี่บินปะ
อะไรนะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ
ช่องพี่บินปะ
ทุกคนใจเย็นนะ
ไม่นะ
บินช่องไอ้ราม
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ
ยาก
ไม่เราก็ไม่เราก็ช่วยกันไปไม่เราก็ช่วยให้มันแบบมีติ๊กถูกอะไรไงเราไม่ต้องกล่าวหาใครหรอกครับเราก็ช่วยช่วยกันไปนะครับไม่ต้องกล่าวหา
ทำไมอ่ะถามทำไมวะเมีย
ช่วยช่วยกันไปช่วยกันไปใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่ไม่ไม่ปกติแต่ช่องบางบอลไปละ
ใจเย็นนะจ๊ะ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 ช่วยช่วยกันไปครับช่วยช่วยกันทำให้มีติ๊กถูกก็จะได้แบบปลอดภัยขึ้น
พี่รามไม่ได้โกเหรอพี่รามได้โกปะพี่รามพี่พี่ชาย
ยังอยู่นี่ยังอยู่หลามยังอยู่
อยู่กลับมาแล้วเหรอยังไงกูไม่ทำหายไปเลยอ่ะ
ยังอยู่
กูดูช่อง
คอมมันดับหรือเปล่าคอมมันดับหรือเปล่ามันบอกดับบ่อยเนี่ย
ไม่ใช่ดูช่องก็ไม่เจอเมื่อกี้แป๊บนึงดูแป๊บ
ไม่มึงก็ไปสอนมันมึงก็ไปสอนมันไอ้เนี่ย
เจ๊เจ๊มงตีเจ๊เจ๊มงตี
เจ็ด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 มากกับกู เจ็ดมามามา
มาเหอะโอกาสเลยเฮีย
โอ้คุยกูจะหายจากความหมดไอ้สัตว์อยู่หายไปเลย
สอนมันทำติ๊กถูกอะ
พี่มิวทำอะไรอ่ะ
เว้ยแม่งเอเพกระชาก
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ขอคนเนี่ยเจ๊เพื่อนมานี่นี่แป๊บนึง
ไอ้รามมึงฉุนกึกเลยไงมึงฉุนกึกเลยเหรอเพื่อนใจเย็นเพื่อนรามอย่าเพิ่งฉุนกึกเพื่อนใจเย็นเพื่อนรามเพื่อนใจเย็นเฮ้ยดิสผมอย่าทำอะไรซีซัวนะดิสผมไม่ไม่ส่งข้อมูลอะไรนั้นนะครับดิสผมไม่ไม่เอานะครับไม่เอานะใจเย็นนะครับไม่ส่งข้อมูลอะไรซีซัวนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะไม่เอาอะไรซีซัวนะครับไม่เอาแบบซีซัวโทโทโทเถาวานะครับไม่เอานะครับ
จะได้ซื้อของมึง
ก็รถกูมึงก็ไปขอไปเคมมารถกูไปขับแค่นั้นแหละวอให้แก๊งรถอ่ะขายเพื่อน
ไม่เอานะครับไม่เอานะใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ
ตัวโคตรลำอ่ะไอ้เหี้ยบอสดูดิดูตัวกูดิ
ไปฝึกต่อไป
พี่เจพี่เจ
ไอบอล
พี่เจไป
ไปไหนมาน้อง
หาเดิมพันมาพี่
โอ้ตกใจหมดนึกว่าบินไปแล้วพี่
เดี๋ยวรอคุย
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้คอมผมดับ ผมเล่นสตาร์ทาวคอมดับตลอดเหมือนโดนโทรจันจาก setting ไอแบ็กเอ็มดีอะ setting แม่งทำให้กูคอมดับ เฮ้ยใครบินอ่ะทำไมคนดูบอกไอ้รามบินมึงบินเหรอไอ้รามไอ้ราม
ลามมาลงไอ้ลามมาลง
หัวแข็งจัดแค่นั้นแหละ
เอารามไม่ได้บินใช่ไหมน้อง
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
ไม่นะพี่ไม่มีติ๊กถูกไม่มีอะไรพี่คงไม่เป็นไรหรอกนะเพราะพี่ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ใส่ร้ายเขานี่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถูกถูกถูก
อ่าก็ก็อย่างที่เราบอกก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็หน้าที่ของนายกแต่ถ้าเกิดอันนี้เราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่ได้ใส่ร้ายอะไรเขา
ถูกต้อง
ก็เหมือนรูปอะกูจะบอกว่าพ่อมึงตายแต่ถ้าพ่อมึงไม่ได้ตายจริงมันก็เท่านั้นแหละน้อง
ใครได้ผลประโยชน์กูจะได้ผลประโยชน์อะไรอ่ะกูถามจริงกูก็อยู่แล้วไม่กูได้ผลประโยชน์อะไรฮะกูได้ผลประโยชน์อะไรวะ
เอาพี่อุ้มกลับเลยน้อง
กูได้ผลประโยชน์อะไรกูผิดอะไรอีก
พี่พี่กลับมาเปิดดีเปิดติดแล้วเมื่อกี้พี่ปิด <laughs> พี่กลัวพี่กลัวน้องพี่กลัวพี่พี่อีกวันเดียวพี่นี่แหละ
โอ้ยเหี้ยกูผิดอะไรอ่ะงงคืออะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นบ้าอะไรอ่ะ
จะลุงจะลุงยังไม่เป็นชื่อเขียวใช่ไหม
อ๋อไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ต้องเอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่มันได้สี่คนไงเพื่อแบบไปทำอะไรแบบว่าแทนคนอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่เอาอะไรอย่างเดียวเลยไง
แล้วตั้มไปไหนอะลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่ในรถอะอยู่ในรถอะไอ้ตั้ม
ไม่ก็ฉันถามว่าตั้มไปไหนแกบอกฉันดิ
ไม่รู้
ตอแหลตอแหล
ไม่
ตั้มไปไหน
รู้ยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยวันเนี้ยเออไปไหนเนี่ย
วันตั้มไปไหน
ไอ้ตั้มมันงอมเหรอลง
ก็จะงอมทำไมไอ้ตั้มมันอยู่กับผมมาแพ้มาตลอด
น่าจะไปคุย
เอ้าไอ้เหี้ยถ้ามึงพูดอย่างงี้มึงบอกว่ากู
คุยธุระอะไรหรือเปล่า
กูกูทำอะไรผิดอ่ะ
พวกเรื่องใหญ่ป่ะน่าจะเป็นพวกเรื่องใหญ่วงในจากคนสู่วงเล่าป่ะ
คุยธุระนี่
วงในสู่วงเล่าป่ะ
กูได้ประโยชน์อะไรอ่ะ
อะไรโคบอะไร
เฮ้ยแล้วโพใครอ่ะ
รีบเหรอ
กูเพื่อน
ไปเก็บเลยเก็บเลย
รีบออกแก๊งว่ามาตามยิกยิกยิก
อันไหนไหนไหน
เก็บเลยเก็บเลย
ผมผมทำอะไรผิดอ่ะไม่ผมอยากรู้ผมไปทำอะไรผิดไอ้เหี้ยคือผมไปทำอะไรให้อ่ะ
ฮิปฮอปเขาเปิด
คือผมไปทำอะไรให้วะ
พี่ยักษ์ฮิปฮอปไหมพี่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ฟิวเซตดีป่ะ
พี่ยักษ์ฟังฮิปฮอปไหมครับพี่ชาย
ไม่
เขาไม่อยู่หรอ
ตอนนี้พี่กำลังแบบปวดหัวจัดเลยว่ะ
พี่ปวดหัวเพราะอะไรครับพี่
ไม่รู้เหี้ยปวดหัวจัดเลยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ก็พี่ปวดหัวเพราะอะไรล่ อ่ะพี่ก็บอกสิพี่ปวดหัวเพราะอะไร
ไม่
เพราะเขาไม่รักหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ถามจริงอยากออกไหมโอ้
มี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 ตามอ่อนเจอพิเกตมีตามพิเกตอยู่ปะ
เฮ้ยแล้วพี่แจ๊คปวดหัวทำไมวะเฮ้ย
โคเวอร์ ถามจริงว่าอยากออกหรือเปล่า โอเคถ้างั้นก็แปลว่าอยาก ถ้าไม่อยากอ่ะมันพูดออกมาแล้วว่าไม่อยาก นี่คือเต็มที่แล้วเหรอ เออ แต่จริงๆเมื่อวานอ่ะตอนสี่โมงอ่ะก่อนรีสี่โมงเราก็มานี่แต่พอหลังรี ห้าโมงปุ๊บอ่ะทำไมถึงไม่มาหลับหรอ